นี่ครับใส่ลูกชิ้นไปครับอันนี้คือเป็นลูกชิ้นหมูนะครับเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ6 นาที5 นาทีครึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับมาดูร้านโตราดหน้านะครับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ร้านนี้ ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ปกติ มาอยู่แต่ว่า มาจังหวะที่พี่เขาหยุดไปนะครับ <laughs> มาไม่ตรงจังหวะเปิดร้านนะครับEP นี้เดี๋ยวพามาอัปเดตให้ดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านราดหน้านะครับผมขายดีนะครับ ลูกค้า หนาแน่นนะครับผมเหนียวแน่นนะครับ สุดยอดราดหน้านะครับทุกคนไม่ปรุงก็อร่อยนะครับ ตัวนี้คือมีไก่อย่างเดียวใช่ไหมครับหรือว่า มีหมูกับไก่นะครับ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นหมูใช่ไหมครับ กระทะหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะครับทุกคน ไม่เกิน 5-6 นาทีนะครับเสร็จนะฮะ ลูกค้ามาเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ นี่ครับใส่ลูกชิ้นไปครับอันนี้คือเป็นลูกชิ้นหมูนะครับ แล้วเขาก็จะใส่เป็นตัวแป้งนะครับตัวนี้จะทำให้ตัวราดหน้านะครับมีความเข้มข้นนะครับเหนียวขึ้นนะครับ
ร้อนนะ ได้อยู่นะ
ตอนนี้แดดลงแล้วครับ แดดร่มลมตกแล้วตอนนี้เริ่มจะอากาศดีแล้ว
นั่นไปเฝ้าเพื่อนเหรอ ไปเฝ้าเพื่อนที่โรงพยาบาลเหรอ
อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับอยู่หน้าเตาร้อนๆนะครับใช้ไฟแรงแบบนี้ก็คือ ก็ร้อนอยู่นะครับ เขาจะมีวิธีแล้วก็เทคนิคในการ เล่นไฟใช้ไฟนะครับการทำ ราดหน้าของเขานะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับ
ตามไปอยู่เหมือนกัน แต่แรง
ครับผมเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ6 นาที5 นาทีครึ่งนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวพี่เขาทำต่อเลยนะครับ ตรุษจีนนี้หยุดไหมครับพี่
ตรุษจีนหยุดจ่ายกับไหว้ครับ
หยุดพรุ่งนี้โอ้โห
ดีวันนี้มาถูกวัน
พอดีเลยครับวันนี้ผมมาถูกวันนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันจ่ายเนาะแล้วก็มะรืนเป็นวันไหว้นะครับก็หยุดตรุษจีนนะครับ นี่ก็เป็นหมูไก่นะครับผมใส่รวมกันไปเลยนะครับในกระทะเดียวนะครับ แล้วก็จะมีลูกชิ้นหมูด้วยนะครับ
ป้าเจี๊ยบอันนั้นใหญ่ชามเดียวหมูอย่างเดียวเอาหก ปลาหวานก่อนลูก
โตราดหน้านะครับ หมูไก่ลูกชิ้นหมูกุ้งปลาหมึกผัดซีอิ๊วนะครับผมตลาดองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมนะฮะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมไว้เจอกัน EP ต่อไปสวัสดีครับ